ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม นะครับ ในช่องที่2แล้วนะครับ วันนี้ก็ได้อัดคลิปไปนะ วันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปเลย นะครับ มันก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ก็คือวันนี้ผมนี่ก็ติดงานธุระเหมือนกัน วันนี้ก็จะอัดคลิปประมาณเที่ยงคืนหน่อย นะครับ ก็ มาลองรับฟังกันเลย นะครับ ในที่ผมถ่ายลง YouTube ที่ผมใช้กล้องกำลังถ่ายอยู่ลง YouTube เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ไปดูกันเลย นะครับว่าเป็นอย่างไรมาดูเลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ นะครับ เดี๋ยวจะเปิดห้องสดให้ดู นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นฉากสีดำแบบนี้นะครับฉากสีดำแล้วก็มีตรงนี้นะครับ อันนี้คือ ฉากไม้นะครับเป็นสีน้ำตาลเห็นไหม มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับนี่ นี่ให้ดูนะครับอันนี้เป็นคอมนะครับคอมมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคอมมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับวิธีการ cast นะครับ ก็คือจะใช้ คอมแบบหลักหน่อย นะครับนี่เห็นไหม คอมตัวนี้นะครับอัดวิดีโอนะครับที่ผมใช้มาประจำ นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับคือตรงด้านบนนะครับตรงนี้ นี่อันนี้จะเป็น My Webcam นะครับเอาไว้ถ่ายวิดีโอนะครับช่วงนี้ก็อัดคลิปเกี่ยวกับแอปธนาคารนี่ผมก็ใช้แอปธนาคารอยู่นะครับอัดคลิปธนาคารก็ใช้เครื่องไอ้นี้นะครับเครื่องที่ผมถ่ายวิดีโอเนี่ย จะเป็นเครื่อง Redmi นะครับ Redmi A5 นะครับตัวนี้2023 2025นะครับเป็นเครื่องนี้ที่ผมถ่ายคลิปประจำเลย นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดู นะครับ นะ วันนี้ก็ติดงานหน่อย นะครับก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะ ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ติดงานนะครับก็ไม่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมเลย นะครับนี่ก็คือไมค์นะครับอันนี้จะเป็นไมค์โบย่านะครับเสียงดีมากเสียงชัดมากเลย นะครับเสียงตัดเสียงรบกวนไปด้วยนะเวลาผมถ่ายคลิปนะครับก็ใช้ไอ้เครื่อง Redmi ถ่ายนี่แหละ นะครับที่ผมใช้อยู่ประจำมันเจออันนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นคอมนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเห็นไหม ขาตั้งกล้องนะครับแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งนะครับเป็นสูงๆเลยนะครับนี่ ผมจะให้ดูอันนี้ นะครับนี่ นี่ครับขาตั้งกล้องอีกอันหนึ่งนะก็มี2ขาตั้งกล้องเลยนะครับเอาไว้ถ่ายเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับการ ลง YouTube นะครับก็จะใช้ฉากนี้นะครับเป็นฉากสีน้ำตาลลง YouTube นะครับเพื่อให้ได้ ความบรรยากาศดีนะครับมหัศจรรย์วันดีนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมดูได้ยอดวิวเยอะก็ประมาณ 50,000 กว่าคนนะครับ 50,000 กว่าครั้งยอดวิววิดีโอนะ50,000 กว่าวิว นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังติดตามช่องผมอยู่ก็ใกล้จะครบ 6,000 subscribe แล้ว นะครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณนี่นะครับ ผู้ติดตามมีประมาณ 5,360 กว่าในช่องไลฟ์ในช่องใหญ่นะครับ ช่องทำสอนทำ YouTube นะครับ เป็นช่องที่ 1 เอง ช่องที่ 2 นะครับ เป็นสอนทำ YouTube เหมือนกัน นะครับนะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ มือถือนี่ ผมนี่เอาไว้อัดหน้าจอนะครับ เวลาผม cast หน้าจอมันก็จะขึ้นกล้องนะครับ แล้วก็จะเอามาตัดที่คอม นะครับ หรือว่าเอามาตัดที่มือถือในแอป KineMaster แหละนะครับ มันก็จะเป็น ประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้เป็นมือถือที่ผมถ่าย อันนี้เป็น Redmi เหมือนกัน นะครับ นี่ อันนี้ก็คือเอาไว้อัดหน้าจอนะ อันนี้เอาไว้ cast นะครับนี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ มันรู้สึกว่ามันยาว 10 นาทีเนาะก็ ช่วยกันกดติดตามไปหน่อยนะครับ ก็ปีหน้าครบ 6,000 แล้วก็อยากให้ครบ 10,000ก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับพรุ่งนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ